มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ม.กรุงเทพประกาศปิดชั่วคราวหลังพบนักศึกษาติด COVID มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ออกประกาศลงนาม โดยนายเพชรโอสถานุเคราะห์ อธิบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพระบุนะคะว่า มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ตรวจพบว่ามีนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัย อยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าอาจจะมีการสัมผัสกับ COVID และกรมควบคุมนะคะได้รับนักศึกษาคนดังกล่าวไว้แล้วเพื่อดูแลและติดตามอาการตามขั้นตอนทางการแพทย์ค่ะ โดยขณะนี้อยู่ในระหว่างการรอผลตรวจยืนยันอีกครั้งค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ของ COVID ที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักศึกษา และบุคลากรของมหาวิทยาลัย จึงระงับการเรียนการสอนที่จัดสอนในทั้งสองเขตนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อทำความสะอาดทั้งภายในและก็ภายนอก อาคารสถานที่ต่างๆ รถรับส่งภายในมหาลัยตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆในทุกพื้นที่ ตามแนวทางการป้องกันและควบคุมการของกรมควบคุมกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ในระหว่างช่วงเวลาดังกล่าว มหาวิทยาลัยนะคะจะจัดการเรียนการสอน ผ่านช่องทางออนไลน์ตามประกาศ มหาวิทยาลัยกรุงเทพวันที่ สิบสาม ทับสองห้าหกสาม เรื่องแนวทางการจัดการเรียนการสอน และการประเมินผลการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์ COVID ค่ะ อันหนึ่งนะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้มีคำสั่งให้นักศึกษาและบุคลากร ที่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับนักศึกษาคนดังกล่าว ให้เข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยทางการแพทย์พร้อมทั้งกักตัว เพื่อเฝ้าระวังและสังเกตอาการอยู่ที่บ้านเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับบุคลากรที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับนักศึกษาดังกล่าว ให้มาปฏิบัติงานตามปกติ โดยติดตามประกาศของมหาวิทยาลัยต่อไป รายงานข่าวจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพแจ้งว่าทางมหาลัยจะดำเนินการ Big Cleaning Day ทันที ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ